คนขายกับฟังบ่ฮู้เรื่อง
ภาษาฟังหูเรื่องเลย โอ้ย เงินนี่เสี่ยงไว้ดีดีพี่น้องนี่โทรศัพท์เพิ่น
ข้างบนค่ะ
มันซื้อ20นะพี่น้อง
ค่ะ6 ล้านค่ะ
นัดหน้าเอาสาวสวยๆมาซื้อวัวหน่อยเด้อพี่น้องเดี๋ยว
เงินเอาอยู่ไทยก็ได้ค่ะ
ฟังหูเรื่องไว้
จ้า นี่เอาคนนี้พาไปเอาก็ได้
อ้าวไปพี่น้องเพิ่นเขาซื้องัวแล้วเพิ่นกินข้าว
สองอันได้2,000ค่ะ
มาทักมาเมืองบรรยากาศเมืองสีสันนี่ซื่อนะครับ
สี่อันไม่ได้ได้ช้า
พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวขึ้นปกคลิปไว้ซื้อเหมือนสั่งลา ซื้อเหมือนนัดสุดท้ายที่ จะไม่ได้เข้าตลาดอีกนะครับ <laughs> ซื้อเยอะพี่น้องในความหมายนะครับ ซื้อเยอะคือคัก กระหายนะครับมีความอยากได้ในการซื้อนะครับ มาเลเซียเริ่มซื้อแล้วพี่น้องเมื่อกี้ได้คุยแล้ว แต่ซื้อคุณไว้ก็เลี้ยงไว้ก่อนนะครับเพราะว่าส่งออกต้องรอผลวันที่5นะครับ5 กันยาส่งออกมาเลเซียนะครับ ส่วนเวียดนามกัมพูชานี่ซื้อเยอะตั้งแต่เย็นวันพฤหัสแล้วนะครับ เนี่ยคึกคักพี่น้องบรรยากาศ คอมเมนต์กันเดี๋ยวสิเปิดให้จักหน่อยพี่น้องถ้าเกิดมันคอมเมนต์บ่ดีจังสิปิดคอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับ งัวหลายอยู่เนาะพี่น้อง 1,500 ถึง 2,000 ตัวน่าจะได้อยู่ครับนะ เอาไปพี่น้อง 6 โมง 10 6 โมง 2 นาทีนะครับ โอ้เพิ่นแนมตัวนี้เพิ่นแนมงัวลอยเลี้ยง แหน่งัวสาวหน่อย ประมาณ1 ปี นะครับ1 ปี 130บ่เกิน132ดอกว่า ไงแล้วเท่าไหร่
ราคาขายอยู่นำผู้ซื้อ
อ๋อเพิ่นว่าให้คนซื้อให้ราคาเพิ่นว่า เพิ่น โอ้ พี่น้องบรรยากาศนะครับบรรยากาศซื้อขายงัวลอยเลี้ยงนะครับเครื่องดำอยู่ ยอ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 ย ว่านฝนห่ำนะพี่น้องใส่กางเกงขาสั้นไป เบิ่งยายแล้วให้เท่าใดนะครับนะ ส่วน ในห้างก็ซื้อหลายตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ บรรยากาศ โอ้ยยายว่าซื้อไปเลี้ยงไงแล้ววะ ผมได้ยินว่า 2,500 2,500 นะพ่อนะ เดี๋ยวผมสิ เป็นงัวหมื่นนะครับนะ งัวหมื่นหน่อยๆ บ่แม่นเด้
บ่อีก 3,000 ใหญ่ๆ นะ ฮะ
แกกลับ
เห็นมันอีกก่อน นั่นๆๆ หันดัก เอาให้ผม
1,600 บาท ซื้อขายแล้วครับ 500 เลี้ยงกับเขามานะครับ ซื้อมันสั่งลา สั่งลาในความหมายของผมก็คือ ซื้อเก็บ ซื้อไว้หลายแบบ คือสิบ่ได้มาอีกประมาณนั้นนะครับ การขึ้นหัวข้อคลิปพี่น้อง บ่แม่นในการสั่งลาอย่างอื่นนะครับนะ นี่
นั่นนี่ข่อยซื้อนำเพิ่นนะบางหั้น เจ้าบ่มีแม่ใหญ่ๆ มาให้ข่อยบ่ แม่ใหญ่ๆ
<laughs> ย่าเราจะมีแม่ใหญ่ๆ เหรอย่าเรา <laughs> โอ้ โอ้ เวียดนี่ซื้อ เวียดซื้องัวหยังนี่ เวียดซื้องัวน้อยบ่ เถิกน้อยๆ นี่บ่ แป๊บหนึ่งพี่น้อง แป๊บหนึ่ง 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 เบิ่งเวียดก่อน
หายไป หายไป
เฮ้ย นักร้องตัวนี้ เสียตัวนี้
อ๋อ
หายไป หายไป
โอ้ เวียดเพิ่นซื้อ เดี๋ยว ต่อ พี่น้อง
เวียดซื้อ
โอ้ มันซื้อชาลูเล่
เขียวลำพูนนั่นแหละ
เล่หน่อย โอ้ย โสด ขอบคุณเชียว เกือบหัวสัก จักพันนี่ 5,000 ได้จักพัน 5,900 โอ้ อะ บายพี่น้อง บ้านเม็ด
1,900
หนาดีเด้เนาะ หนาดีมันจะเลี้ยงเนาะ หนาเด้พี่น้อง งัวเล่แต่ ส่วงกะแคบดี สูงประมาณเมตรนะครับนะ 5,900 เอายาวๆ ไป เวียดซื้อแล้วนะครับ ขีดแล้ว ที่เมืองในหมื่นเท่าไหร่นะครับนะ ให้เดี๋ยวจักพัน
6,500 นะ
โอ้
16,500
โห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 ยังล่ะพี่น้อง <laughs> อ๋อ ไป บรรยากาศนี้ซื้อขายคึกคักดีพี่น้อง อีกหนึ่งตัวน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ140ถึง142นะครับพี่น้อง มึงเพิ่นให้ตัวใดนะครับโอ้เพิ่นซื้อขายตัวใดโอ้ บ่แม่นตัวนี้พี่น้องพุ่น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  งัวรองัวรอ งัวพ่อใหญ่สนองนี่เนาะ
มือเจ็ด
โอ้ใส่แว่นตาดำมาเนาะ <laughs> พี่น้องแป๊บนึงพุ่นพ่อใหญ่แล้วซื้อขายกันอยู่ <laughs> โอ้ผู้รอผู้รอพี่น้องบ่แม่นงัวสาวมันว่าหั่นดอก โอ้ เวียดผู้รอ ได้จักพัน
ตัวไหน ตัวนี้
เวียดซื้อโอ้ 10,000
มันหมื่นเดียว
โอ้หมื่นเดียว
แบบคือ 30,000 แค่แรก
10,000 กับ 1,500
อ๋อ
1,500 ขายแล้วแยกกัน
อ่ะ เวียดซื้อนะครับ
30,000 1,500
แม่นี่ได้ 20,500 สูง145ถึง40เกือบ150ได้งวด 20,500นะครับโอ้แดดนะพี่น้องเด้อ 20,500เดี๋ยวสิเบิ่งท้ายให้ โอ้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  เป็นไงแล้วก็บ่ดึงไว้นะ เอาพี่น้องเดี๋ยวโอ้งัวหลาย ไปไปไปเฮ้ย เนี่ย 20,500 ส่วนลูกมันได้ 10,000 เดี๋ยวใช้เบิ่งลูกมันจักหน่อยนะครับ พี่น้องงัวมันหลายเด้โอ้ย เดี๋ยวผมจะไปถ่ายลูกมันนิดนึงผมก็ ไปเบิ่งช็อตใหม่แหละเพราะว่า ยากเหลือเกิน เออเลยดากเนี่ย ดูมันเบิ่งแต่ถ่ายจักหน่อยนึงพี่น้องเพราะว่า เพิ่นจะไปส่งแหละนะอ๋อประมาณนี้ตัดได้จักพัน ว่างานได้ยินมา 20,500 เดี๋ยวผมจะขึ้นไปตรงซื้อ เป็นงัวลูกกระทบนะครับคือมีไม่วันเคยหรอกครับมีคอมเมนต์เข้ามานะครับงัวลูกกระทบ ชื่อบ่นะครับนี่ครับงัวลูกกระทบ หูถึงปาก นี่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งท้ายนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งท้ายนะครับงัวอ้วนผมทาย
นี่ละ
20,500
ขายเต็ม
20,000 เต็ม พี่น้องว่างัวหูถึงปาก
บอกไปเนี่ย
<laughs> 20,000 บาท ถือก็ขอให้มีการซื้อขายแหละครับ เพราะว่า คนไทยซื้อหน่อยนะครับนะ แทบจะบ่ซื้อเลยนะครับ งัว 20,000 30,000 ประเภทงัวหมันงัวเนื้อนะครับ นั่นนะ นี่ซื้อกันดี 20,000 เต็ม โอ้ บายแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งท้าย งัวอ้วนเดี๋ยวเบิ่งท้าย เนี่ย 145 สูง นั่นล่ะ พี่น้อง ตัวใหม่ ตัวใหม่ ให้เบิ่งหลายๆ ตัว ราคามันก็อยู่ซ้ำๆ ทุกนัดล่ะพี่น้อง ที่ผมอยากฮู้คือ มีการซื้อ มีการส่งออกเพิ่มขึ้นบ่นะครับ มีรอยใดซื้อ มีรอยใดร่วงนะครับ นี่แหละที่มีประโยชน์นะครับ พี่น้องซื้อขายก็สิได้ฮู้ว่ารอยใดได้ขาย พี่น้องเลี้ยงก็สิได้จับทางถืกว่าสิเลี้ยงงัวแบบใดนะครับ เท่าไหร่ล่ะนี่ ใหญ่ๆ นี่ สองบ่ โอ้ 22,300 นะครับ งัวประมาณ 15 เดือน 140 เป็นงัวโค้งใหญ่
ให้มักเจ้าโลด
ได้ 20,000 กว่า
ให้ร้อยให้เจ้ามักเจ้าโลด บ่ครับ บ่ครับ
เอาพี่น้อง เดี๋ยวผมตัดก่อน งามตัวนี้ก่อน เวียดให้เท่าใด 145 นะครับ โอ้ ดากเป็นดาก <laughs> ถ้าใหญ่พี่น้อง เชฟบะ เชฟบะ เป็นงัว น่าเป็นผสมบ่ติดนะครับนะ เดี๋ยวเพิ่นกดเงินให้อยู่พี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งดูไปพร้อมๆ กันนะ อ๋อ ยังอยู่ เพิ่นบ่ให้ราคา บรรยากาศ งัวสองตัวนี้ 30,000 เขาให้ 30,500 นะครับ นี่ โอ้ ฉีดเลยพี่น้อง เอายาว เบิ่งเจ้าของงัวสิขายบ่ 30,500 เนี่ย ผมตีเป็นงัวสามเลยพี่น้องนี่ บ่แม่นงัวสองนี่ เบิ่งก่อน บ่ต้อง
ใส่จังหน่อยเดี๋ยววะ ย้อนมาโลด เต็มได้บ่ ย้อนได้บ่ เต็มได้บ่ ย้อนได้บ่ 8,000 เอา 9,500 เอา 8,000 ไป
เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปตรงซื้อให้ผมหมด ให้ถามเพิ่นอีกทีหนึ่งสำหรับตัวนี้นะครับ
เอา 9,500 ไป 9,500 ไป แบบงามเลยล่ะ ผมมีแต่มีตัว
บรรยากาศซื้อขายนะครับ คึกคักดีเวียดนามเนี่ยเขามาเจ้าใหม่ๆ เจ้าละ10-20ตัวนะครับ โอ้ มาสองรถตู้นะครับนะ เนี่ยเจ้านี่10เนี่ย
ไม่ใช่
นี่ 30,000 นี่โอ้ 32,000นะครับนะ 32,000 บาทนะครับ จบแล้วนะครับ 32อ้าวพี่น้องเดี๋ยว เบิ่งถ่ายให้นิดนึง นี่ 32
นี่ซุมมันสิลุบนี่ สามตัว
ยายยังไม่ใกล้หลายงวดตัวนี้ นั่น ย้ำออกไป มาพี่น้องบรรยากาศนะครับสองตัวนะครับ <laughs> ตัวนี้ 150 ตัวนั้นเท่าไหร่ 145 เบิ่งในโอ้ย เฮ้ย พี่น้องเดี๋ยว ไงตัวละเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะขึ้นไปส่งซื้อให้นะครับ โอ้ขายตัวหัวหล่นนะครับ ขายตัวหัวหล่น
บ่เอาก็บ่เอาตัว ซื้อมาก็ตัวงัว 6,500 6,000 ซื้อบ่ ไป เอาก่อน
4,000 เบิ่งงัวหลักใด มันบ่แม่นงัวสองนี่พี่น้อง มันเป็นงัวสามพุ่นเลยตัวนี้ 34,000 บ่เขาให้บ่ โอ้ นั่น งัวสาม 150 เขาให้ 34 นี่ เอาไปขุนได้พี่น้อง สวงแคบดี งัวแม่นี่มัก แล้วก็หนานำ เอาพี่น้องเบิ่งถ่ายโอ้ย เดี๋ยวสิเว้าเสียงดังๆ รบกวนกัน พอดีหน้าแล้วเว้าภาษา บ่อยากให้มันเข้ากล้อง
ลงไปซื้อตัวลงไปเนี่ย
พี่น้องถ่ายมันบ่ได้ดอกงัวหลาย เดี๋ยวไปถามงัวหล่นเลยมันขายเท่าไหร่
เขาเลี้ยงได้เนาะ เออ
นี่ตัวหล่นนี่เพิ่นได้เท่าไหร่นี่ แป๊บหนึ่งพี่น้อง ตัวหล่นได้เท่าไหร่
ตัวหล่นขายแล้ว
เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
ขาย 3,500
ตัวไหนขาย 3,500
โอ้ งัวหลักสองแล้วพี่น้อง แม่นบ่ใช่ งัวหลักสองมัน
แม่นครับ 23,500
เนาะ โอ้ตัวหล่นนี่235เพิ่นเอาไปส่งคนละอ้อ ถือกันขอให้มีการซื้อขาย อย่างน้อยๆก็มีการซื้อขาย แดดนี่ 23,500เดี๋ยวเบิ่งท้ายให้นิดนึง อีกวัน10 นาทีก็7 โมงแล้ว ผมมาแต่เช้าก็ได้งานหลายแล้วล่ะเดี๋ยวก็สิออกไปแล้ว นี่พระ235นะครับ เอาขึ้นแล้วงัวขึ้นพี่น้องงัวขึ้น งัวขึ้นงัวขึ้น บ่แม่นราคาขึ้นเด้ งัวเป็นสัตว์พี่น้อง <laughs> 137 38นะครับซื้อขายแล้วพี่น้อง แน่ประมาณหมื่นกว่าบาท โอ้โหว่าหมื่นเท่าใด ได้บ่จัก6,000 6,500ได้จักพันครับนี่ได้จักพันนี่
14,000
ว้ายใน14,000เนาะนึกว่าได้16,000ฮะบ่มีหยังครับขอให้มีการซื้อขายถือกระทางมันเถอะ นี่เก็บเอาเหรียญหาเนี่ยนั่น พี่น้อง14,000นะครับ ซื้อขายแล้วล่ะ งัว14,000กันสิท้ายแฟบๆจักหน่อย 14,000เดี๋ยว ตัวใดอีก อย่าแต่ว่าซื้อ14,000ได้นะ เอาสาวสวยๆมาซื้อหน่อยจะได้เชียงแพงเอาสาวๆสวยๆมาด้วยหน่อย <laughs> สาวเวียดนามสวย พี่น้องเอาประมาณนี้พี่น้อง ว่าผูกกันจัก สองตัว ว่าเพิ่นให้เท่าไหร่นะครับประมาณอายุ14 13 14 เดือน เมื่อเพิ่นให้ตัวละเท่าไหร่นะครับ จูงมา130ถึง132ครับนะ ผู้รอ เมื่อเพิ่นให้ราคาบ่ ออกจากนี้ก็8 โมงแล้วครับเดี๋ยวจะออกจากตลาดแล้วไปตัดต่อคลิปแรกลงก่อน แล้วก็สิเดินทางกลับ อำเภอภูสิงห์นะครับนะจะเดินทางกลับ เดี๋ยวเพิ่นให้เท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นเป็นตัวหนังสือให้นำ ตอนนี้เพิ่นต่อรองกันอยู่ ให้เพิ่นต่อรองกันก่อนครับ โอ้ขาหลังมันใหญ่พี่น้องขาหลังนี่เหยียดดีครับตรงดี เนี่ยงัวผูงัวแม่ขาหลังเห็นมันได้ยังสี่พี่น้องนี่ ตรง งามโครงสร้างใหญ่นะครับ เพิ่นให้เท่าใดตัวละหมื่นกว่านี่แหละครับว่าหัวกลัวเท่าใดเด้อครับเด้อ 32,000 อ๋อ อยากได้ตัวละ 16,000 โอ้ พี่น้องครับ เบิ่งได้เท่าใด อยากนะครับ ตอนนี้อยาก โอ้ เขาให้ตัวละ 13,000 พี่น้องฮู้แล้ว เขาให้ตัวละ 13,000 นี่ นี่ 132 ตัวนี้ 134 นะครับ แล้วเบิ่งขาแข้งตัวนี้ครับ เพราะว่าตัวละ 13,000 นะครับ ตัวผู้นะครับ ผู้รอ โอ้ ขอแดด แดด แดดไม่ไหวนะครับ เนี่ย เขาให้ตัวละ 13,000 นะครับเนี่ย เอาพี่น้อง เดี๋ยวจะเดินทางกลับแหละ ถ่ายคลิปแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ